สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาดูวันนี้พี่ภาจะทานอะไรนะคะ พี่ภาจะทาน ต้มแซ่บต้นต้มแซ่บสูตรของพี่ภาเองนะคะ ใส่ผักไปเลยนะคะ ใส่ผักไปเยอะๆเลยนะคะ แล้วพี่ภาก็ใส่น้ำตาลไปนะคะ พี่ภาเป็นคนชอบ ชอบผักนะคะ ชอบผักเยอะๆนะคะ พี่ภาก็จะใส่เพิ่มไปอีกนะคะ เพื่อนๆ นี่ ชอบผัก ชอบผักอะไร จะใส่ใบต้องโอใส่ผักชีใส่อะไรใส่ได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ขอโทษด้วยนะคะ เดิน เดินออกจากตรงนี้ไปนะคะ เสียงอาจจะหาย แล้วพี่ภาก็ จะใส่กระเทียมเจียวให้หอมไปนิดนึงนะคะ อาจจะไม่เหมือนใครนะคะ นี่ค่ะ พริกดอง พริกดองอร่อยมากนะคะ พี่ภาก็ ใส่น้ำส้มไปเยอะๆนะคะ พี่ภาชอบน้ำส้ม ออกออกเปรี้ยว ออกหวานนะคะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ แล้วที่ขาดเลยไม่ได้นะคะ พี่ภาคิดว่าพี่ภาต้องน่าจะมี น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนะคะ คิดว่าแต่เพื่อนๆค่ะ เป็นไงคะ ดูแล้วแซ่บไหมคะ แซ่บไหมแซ่บไหมนะคะ แล้วพี่ภาก็จะโยดน้ำปลาสักเพราะน้ำซอสพี่ภาไม่ได้ปรุงรสจัดเอาไว้นะคะ โอเคค่ะ แค่นี้พี่ภาก็คิดว่าทำเอาเพื่อนๆ น้ำลายไหลไปเลยไหมล่ะ เห็นไหมคะ พริกนะคะ ยั่ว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 ค่ะ เพื่อนๆค่ะ พี่ภาใส่นี่ไปด้วยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะเขาเรียกอะไรคะสามสิบสามสิบกลีบหรือว่าอะไรคะเนี่ย เห็นไหมคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ภาจะไปนั่งซดให้ฉ่ำใจไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ภาด้วยนะคะสำหรับจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมานะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่ภา Family นะคะ อย่าลืม อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ภาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ